โอเคนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะกับเกม FC Mobile นะวันนี้เราจะมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาดูตัวนะนักเตะที่เอาไว้เพิ่มแรงค์นะฮะที่หลายๆคนขอเข้ามาเยอะมากนะครับหรือว่านักเตะแรงค์สากลนั่นเองนะครับว่าหามาจากไหนกันเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันก็คือมันจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับมี เป็นนักเตะแรงค์สากลนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นักเตะแรงค์สากลนะครับ โอเค นี่นะครับ มัสเคราโน่นั่นเองโอเคนะที่ผมนึกชื่อมันออกนะมันมี2ตัวนะครับมันส่วนใหญ่จะเป็นผู้รักษาประตูมี2ตัวตัวสีฟ้าๆอย่างนี้นะมัสเคราโน่แล้วก็ทางด้านของอีกคนนึงนะครับสแต็ก81นะฮะแล้วก็มัสเคราโน่91นะครับเอาไว้เพิ่มแรงค์ที่นักเตะ OVR 90 ขึ้นไปจะใช้มัสเคราโน่แล้วก็OVR 80 ก็ใช้ตัวนี้นะครับผม80 89 ไม่เกิน90 ประมาณนี้นะโอเคนะซึ่งหลายคนถามมาว่าหามาจากไหนนะผมหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับแต่ว่าเราจะมาบอกคนที่ยังไม่รู้แล้วกันเนาะคนที่ ต้องการหาวัตถุดิบนะครับผมก็มันจะมีหาได้จากการที่เรามาแลกเปลี่ยนนะครับผมในนี้นะในแลกเปลี่ยนนะผมกดเข้ามามันก็จะมีว่าเราอยากได้ตัวไหนอยากแลกตัวอะไรมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ ในส่วนของการ์ดต่างๆนะครับผม ส่วนนักเตะแรงสากลนะครับผมอันนี้จะเป็นตัว81นะครับเขาบอกว่าให้หากองหน้าที่ OVR 85 มา3คนแล้วก็ OVR 80 3คนนะครับแล้วก็ กองหลัง OVR 80 อีก4คนนะแค่นี้ก็สามารถแลกได้นะครับสามารถแลกได้2คนนะภายในอายุ3วันนะครับแล้วก็3วันมันน่าจะรีมาทีนึงเนาะก็ประมาณนี้นะผมจำไม่ผิดนะครับผม ส่วนอีกคนนึงนะครับผมที่ใครถ้าเกิดว่าใครอยากได้91นะผมก็ต้องมาสุ่มในนี้นะซึ่งโอกาสออกมันบอกว่าแค่ 1% นะครับอันนี้ก็ต้องไปลุ้นดวงกันเอาเนาะก็เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยก็ใช้นักเตะ Y 80แล้วก็นักเตะ TOTY 85 บวกประมาณนี้นั่นนะครับอันนี้คือวิธีที่1นะ แต่ว่าวิธีที่2ที่ง่ายที่สุดนะครับอันนี้ผมไม่ได้แคปไว้นะทุกคนนะ ก็คือเข้ามาที่ร้านค้านะครับเข้ามาที่ร้านค้าแล้วก็มาที่คู่แข่งดิวิชั่นนะครับมันจะมีจำกัดอยู่นะผมไม่แน่ใจว่ามันจะรีหรือเปล่าแต่ว่าที่ ผมแลกไปผมแลกไปหมดแล้วผมได้มาสเคราโนไปตัวหนึ่งแล้วก็ได้ ไอตัวประตู81อ่ะไปทั้งหมด5ตัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้คือใช้ประมาณ 1,500 หรือเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้ 1,500 ของเหรียญไอตัวนี้นะครับ นี่นะไอเหรียญเนี่ยเหรียญแต้มแข่งขันนะครับที่เวลามันรี rank แล้วมันจะแจกเรามานะครับว่าใครอยู่ rank ไหนก็ตามดูว่าใครได้ rank เท่าไหร่จะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณนี้อยู่ที่ rank ของแต่ละคนด้วยนะครับได้ไม่เท่ากันนะอันนี้แต่ละคนนะครับแต่ว่าเราก็เก็บสะสมไว้แล้วก็มาแลกอันนี้ตรงนั้นผมว่าคุ้มสุดละแต่ว่าเนี่ยคุ้มจริง จริงๆนี่นะพอเราได้มามันก็จะเป็น ตัวแบบนี้นะครับ นี่นะที่ผมแลกมาแต่ว่าผมเสียดายผมไม่ได้แคปไว้นะครับผมพอดีว่า ตอนนั้นแบบรีบไงผมลืมแคปแต่นี้มาทำคลิปพอดีก็เลยไม่มีรูปให้ดูเอาเป็นว่าตามนี้ได้นะทุกคนเนาะก็ผมแลกมาแล้วประมาณ1 2 3 4 5 5ตัวพอดีแล้วก็อีกตัวหนึ่งผม ไปเพิ่มลูกุลิตไปแล้วนะครับตัว OVR 9 91 ของมาสเคราโนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วนะตัวนี้มันจะไม่สามารถขายได้นะทุกคนนะเอาไว้แลกอย่างเดียวนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะผมที่ผมเจอนะจริงๆมันก็มีตามอีเวนต์ต่างๆนะครับผม ตามอีเวนต์ต่างๆมันจะมีแจกมาอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่มันจะมีนะ ผมไม่แน่ใจว่า TOTY มีหรือเปล่านะ แต่ไม่ค่อยเห็นนะ ส่วนใหญ่มันจะมีตามอีเวนต์นะทุกคนนะ อย่างอีเวนต์ตรุษจีนเนี้ยมันมีอยู่นี่นะ ตามอีเวนต์ตรุษจีนก็มีนะครับมีมัสเคราโน่แล้วก็เหมือนเดิมเลยเป็นนักเตะ rank สากลนะครับเขาบอกว่า อันนี้ผมแลกไปตัวหนึ่งนะ ใช้แค่เหรียญนะผมเหรียญมังกรนะ เหรียญแต้ม LNY นะครับตรุษจีนเนาะใช้150นะแลกตัวใหญ่นะครับแล้วก็ ใช้100แลกตัวเล็กนะผมว่าค่อนข้างคุ้มนะตัวนี้นะ ภายใน3วันนะเดี๋ยวจะหมดอายุแล้วต้องรีบมาแลกกันนะทุกคนนะ อันนี้บอกไว้นะผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็มีในนี้อีกนะทุกคนนะมีในที่มันเป็นอีเวนต์ให้เล่นนะครับ ก็ใช้แบบใช้สุ่มมาแต่ละครั้งเหมือนกันนะอันนี้ใช้40ใช้40 60อะไรเงี้ยแล้วก็มา90ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะ เนี่ยนะก็ หลักๆก็มีประมาณนี้นะครับผมที่ผมเจอนะครับผมแล้วก็มาตามอีเวนต์แล้วก็มาตาม quest ต่างๆที่ให้เราเล่นนะครับประมาณนี้นั่นนะ นอกนั้นผมก็ยังไม่เจอเลยนะ แล้วก็มีตรงนี้นะผมการเซ็นสัญญาปริศนานะครับอันนี้ก็น่าจะมีให้เราแลกเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราเล่นอันนี้แล้วเราได้นักเตะปริศนามา3คนนะที่เขาบอกนะก็จะได้มานะครับว่าเราจะสุ่มเลือกอันไหนนะฟรีด้วยก็ประมาณนี้นะถือว่าคุ้มอยู่ โอเคนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะมาตามอีเวนต์แล้วก็ในอีเวนต์การเซ็นสัญญาปริศนาแล้วก็มาให้แลกเปลี่ยน นะครับประมาณนี้นะหลักๆนะครับก็ไปลองศึกษากันดูเอานะอันนี้ผมให้เป็นแนวทางแล้วกันนะโอเค ประมาณนี้แล้วกัน พอสมมุติว่าโอเคนะ พอสมมุติว่าเราได้ปุ๊บแล้วก็ อันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะทุกคนนะ ถ้าสมมุติว่านักเตะของเรานะผมมัน OVR จริงๆไม่ถึง90ก็จะใช้ตัว81นะครับผมเพิ่มแรงอย่างสมมุติว่า ตอเลสของผมนะผมอยากเพิ่มแรงผมกดมาที่เพิ่มแรงนี้นะ ก็สามารถเพิ่มได้เราจากเม็ดม่วงไปเม็ดแดงอะไรอย่างนี้นะก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ด้วยโอกาสที่มันจะตีติดหรือว่าตีบวกก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็โอกาสไม่เท่ากันนะสมมุติเราใช้3คนเนี่ยโอกาสมันก็ 60% ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะยิ่งอยากเพิ่มแรงเยอะก็น่าจะต้องมีวัตถุดิบตัวนี้เยอะมากขึ้นนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วนะพอเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ชมได้ดูกันแล้วกันนะโอเค ก็ไว้ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาตีบวกให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะ ได้ความรู้ไปพอสมควรนะสำหรับนักมือใหม่ที่เกิดกำลังหัดเล่นว่าตัวนี้มีไว้ทำอะไรก็ประมาณนี้กันนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้กันไว้โอกาสหน้ามีเรื่องราวดีๆมาใหม่เดี๋ยวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็จากไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ